สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ น้องโบ๊ทค่ะ เป็นลูกสาวของคุณแม่ศิวิไลค่ะ วันนี้มาปีนเขาที่สูงที่สุดของประเทศอังกฤษค่ะ คุณแม่ก็เลยพาเพื่อนๆทุกคนมาดูวิวด้วยกัน จะพูดภาษาไทยปนกับภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะจะไปตั้งแคมป์กันค่ะที่ตีนเขาของ Scafell Pike อยู่ที่ Lake District ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้มาตั้งเต็นท์แล้ว อยู่ที่ตีนเขาของ Scafell Pike ที่จะไปปีนนะคะ นี่คือบ้านของน้องโบ๊ทคืนนี้และคืนพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ นี่คือเต็นท์นะคะ เต็นท์ที่อยู่ มีเพื่อนเยอะเลย แต่ว่าต้อง social distancing นะคะ แล้วก็อยู่ที่ตีนเขาค่ะ เขาสูงมากๆค่ะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ เราต้องใส่โค้ทค่ะ นี่ก็คือ is the cubicle for the showers. The shower, you've got a changing area. แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ คือสะดวกสบายมากค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะคะ ปิดบ้านเรียบร้อย แล้วก็จะเดินไปทางนู้น ปีนจากใต้เขาตรงนู้นขึ้นบนเขานี้แล้วก็ไปเขาที่สูงที่สุดค่ะ พร้อมกันยังคะ พร้อมแล้วก็ไปค่ะ เริ่มจะเห็นภูเขาแล้วค่ะ แต่ว่าหมอกก็ยังมุงอยู่ ค่ะ ตอนนี้ก็หยุดพักแป๊บนึงนะคะ ก่อนจะปีนต่อ หยุดเอาพลังค่ะกินกล้วยค่ะ กินกล้วยดูน้ำตกกินกล้วยค่ะ เหมือนลิงเลยนะ แล้วตอนนี้เราจะต้องเดินข้ามผ่านน้ำตกตรงนี้นะคะ เดินขึ้นไปตรงนี้ตามเพื่อนๆไปเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มลำบากแล้วค่ะ ปีนเขาอย่างหนักเลย แล้วก็ไม่มีทางเดินด้วย แดดก็ออกค่ะดำปี๋เลยตอนนี้ค่ะ เกือบจะถึงจุดที่สูงที่สุดแล้วนะคะ ตอนนี้หนาวมากเลยต้องใส่เสื้อกันหนาว2-3ตัวเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เกือบถึงแล้ว แต่ยิ่งสูงยิ่งหนาว เสื้อ3ชั้น4ชั้นค่ะ แล้วก็ถุงมือด้วย ใกล้ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือจุดที่สูงที่สุดของประเทศอังกฤษ นี่คือภูเขาที่สูงที่สุดค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ หนาวด้วยค่ะ ใส่เสื้อ3ชั้น4ชั้นทั้งถุงมือด้วย หนาวมากๆ เย็นเจี๊ยบเลยแต่ว่า amazing is absolutely fantastic ถ้าชอบก็มานะคะ ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เขาจะได้มีกำลังใจตัดต่อวิดีโอให้ทุกคนดู แล้วก็น้องโบ๊ทจะได้มีกำลังใจที่จะพาทุกคนเดินเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกรอบค่ะ ขอบคุณค่ะ